สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้วันดีฤกษ์ดีนะคะของลูกค้าค่ะกำลังเดินทางมารับรถคันนี้จากทางอู่ไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลค่ะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย Isuzu Robocop หัวตอนเดียว เครื่องติดรถคู่ตัวมาเป็นเครื่อง 4HK 210 แรงม้า 4 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องแล้วก็คัสซีรอบๆคันกันเนาะถ้าท่านไหนอยากรับไปไว้ใช้งานรุ่นนี้บ้าง อย่าลืมแวะมาอุดหนุน จับจองไปไว้ใช้งานกันนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเดินดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแก้วค่ะ ชุดแต่งตามภาพที่ลูกค้าสั่งมาก็จะมีหมวกเลสขากระจกเป็นขากระจกเดิม แล้วก็ใส่นาซาเต็มราว แก้มซี่กระจังกันชนค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ สีน้ำเงินแก้วคันนี้จะติดเป็นฟิล์มประหลอดนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาดูงานข้างๆเต็มคันกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปคอู่ค่ะ ลูกค้าความยาวอยู่ที่3เมตร60เซนเสาจะเป็นเสาสูงอยู่ที่80ระแนงเป็นระแนง2ตัวลายไทเทค่ะ ฝาข้างความทึบคันนี้ก็จะอยู่ที่50เซนนะคะ พาดูข้างๆกัน กระบะรถคันนี้ค่ะ Isuzu Robocop จะกว้างเสมอหัว ความกว้างของหัว Robocop จะอยู่ที่2เมตร14เซนค่ะ ก็จะกว้างกว่าหัวฮีโน่อยู่2เซนนะคะ ตัวนี้ยาว3เมตร60ค่ะ ลายจะเป็นลายเพชรนะคะ แล้วก็เล่นลายเป็น เขียวชมพู แดงเหลืองนะคะ นิดนึงค่ะลูกค้า ตัดนี้ตัดลายนี้เลย สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูภายในคอนโซลหัวเก๋งกันบ้างนะคะ คอนโซลหน้า คอนโซลหน้าก็ทำความสะอาดเรียบร้อยประมาณนี้ เบาะลูกค้าเลือกมาเป็นสีครีม น้ำตาลครีมนะคะ น้ำตาลตะเข็บครีมค่ะลูกค้า VIP รองเท้าก็สีเหมือนกันเลย ตามนี้นะคะ ตัวนี้ ฝุ่นนิดนึงนะ แล้วก็เครื่องเล่น Android เราติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน รับโทรศัพท์ผ่านบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย นวมพวงมาลัยเป็นดำตะเข็บแดงค่ะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูงานช่วงล่างกันนะคะ งานช่วงล่างค่ะ ตัวนี้ใส่กรองดักน้ำมันเพิ่มเติมให้ลูกค้าค่ะ ถังน้ำมันเป็นถังลูกร้อยของ Robocop จ้ะ กันราวสแตนเลสตัวยูนะแบบนี้ให้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ดูงานช่วงล่างกันนะคะ ฝั่งหนึ่งค่ะ รอบคัน ส่งฝาท้าย แผ่น 3M สะท้อนแสงนะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน ส่งข้างหลังค่ะการ์ตูนแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะคันนี้สั่งเป็นหมีภูค่ะ แผ่นป้ายบังฝุ่นหลังเต็มพื้นนะคะ ฝาท้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วค่ะลูกค้า สวยเลย เดี๋ยวดูงานฝั่งนี้กันฝั่งการเดินท่อนะคะ แหนบเราเสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าประมาณนี้นะคะ ของเหลวช่วงล่างนะคะ เราถ่ายเติมให้นะคะ ใหม่ตอนเลื่อนช่วงล้อเข้าทุกคันค่ะ ก็จะประมาณนี้แบตเป็นแบตใหม่ทั้ง2ลูกค่ะทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ดูงานช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ท่อคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นเอสเลดไทเทค่ะ ปลายเป็น4นิ้วค่ะ จากคอเลยจากท่อพักนะคะ เราจะใส่ตัวเป็น4นิ้วให้ลูกค้านะคะ ระบายความร้อนได้ดี ใส่ตัวใหญ่ๆให้เลยนะคะ เป็นท่อพัก4นิ้วค่ะลูกค้าจาก ท่อพักมาเลยนะคะ ตัวนี้ ใหญ่ๆสวยๆเป็นลายไทเทให้ค่ะสแตนเลสนะคะถังลมเป็นมีเนียมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมาเป็นสปอตไลท์เวลาถอยนะคะ2หวัง แล้วก็ใส่ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะเป็นน้ำตาลตะเข็บครีมค่ะ ดูข้างล่างกัน พี่ลองท้าไปถึงฝั่งโน้นเลย คันโยกคันชักดำนะคะ ก็ใส่ พ่นเป็นสีแดงให้นะคะ ตัวนี้ ยางเป็นยางใหม่ให้แล้วเรียบร้อยทั้ง6เส้นนะคะ เป็นยาง825ขอบ16กระทะมีคิ้วค่ะคันหน้าเพลาท้ายก็จะเป็น6น็อตนะคะ ใส่ครอบกระทะให้เป็นโครเมียมแฟนซีสีฟ้าให้นะคะ ตามนี้เลย สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ๆจากจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ ที่ชอบถูกใจในคันนี้ จับจองสั่งสเปคเลือกสีนะคะ เลือกลายตามที่ลูกค้าชอบนะคะ วันนี้ก็ได้เลิกดีวันดีจะเดินทางมารับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านเดินทางมารับ แล้วก็เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งดินวิ่งข้าววิ่งหินวิ่งทรายวิ่งอะไรขนอะไรต่างๆ ก็ขอมีงานนะคะ ขอให้มีงานวิ่งเข้าหาลูกค้าเยอะๆนะคะ ขนโชคลาภวาสนา เข้าหาตัวลูกค้าเยอะๆเนาะคะ เผื่อมีท่านไหนมองหาอยู่ หรือว่าลูกค้าอยากรับเพิ่มไปไว้ใช้งาน ก็อย่าลืมแวะมาดู มาจับจองรอรับกลับไปไว้ใช้งานได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ มีมากมายหลายคันหลายรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าที่ทำเสร็จใหม่นะคะ พร้อมใช้งานอยู่ ตอนนี้ประมาณเกือบ20 คันได้นะคะ แล้วก็เป็นพวกหัวลากคัสซีด้วยเนาะ ถ้าชอบถูกใจมองหาอยู่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ มาดูรถตัวจริงนะคะ ได้ที่อู่หรรษาค่ะ มีมากมายหลายคันหลายรุ่นเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เป็น Isuzu โรโบคอป 4HK หัวแคปแล้วก็เดก้า195 ค่ะ หัวเดี่ยวคันนี้ก็ยังว่างยังโสดเนาะนี่มาดูได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ พามาดูคันนี้เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ